สวัสดีครับผมและนี่คือรายการ Vlog the Fuck โอเคครับผมจากที่คลิปที่แล้วนะผมของ AO นะครับช่อง AO Story นะครับได้มาดูเขาเรียกว่าเป็น อดีตของอาร์ม ohana คือของผมเองนะครับว่าผมเคยถ่ายคลิปมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้อยู่กับเพื่อนแถวบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่คลิปนี้เลย นี่ครับผมและคนแบบว่าชื่นชอบกันมากต้องการเจอตัวไอโดคนนี้เนี่ยครับผมไอโดเอ็มนะอยู่ข้างบ้านผมเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ข้างบ้านด้วยกันเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านเองเดี๋ยววันนี้เราไปตามดูกันว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันโตขึ้นแล้วเนี่ยมันยังบ้าเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่ามันยังเป็นแบบนี้ได้อยู่ไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับใครยังไม่เคยดูคลิปก่อนนี้หน้านี้ก็ไปดูได้นะครับผมกลับดูได้ที่ช่อง AO Story นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จะนัดเพื่อนมากินข้าวที่บ้านกันมาดูว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกันบ้างนะครับไปดูกันเลย อาบน้ำเลยน้ำท่าไม่อาบน้องเฟิร์นโอเคครับผมเดี๋ยวไปบ้านมันกันนะครับอยู่ในซอยหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวตรงนี้ชิวๆเหมือนวัยเด็กเหมือนวัยเด็กย้อนกลับไปอีกสักประมาณ20กว่าปีได้รู้จักกันมา20กว่าปีแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินไปเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราข้าวไม่เกี่ยวเนี่ยบ้านมันก็อยู่ห่างกับผมไม่กี่หลังกันหรอกนะแต่เดี๋ยวผมก็ย้ายบ้านแล้วนะอีกไม่กี่เดือนย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่แต่กำลังดูอยู่ว่าจะอยู่ที่ไหนดีบ้านไอโดโย่เดินยัง <laughs> ไปหาเองมันไปทุกคนเขาอยากเห็นหน้ามึงที่หายเลยเนี่ย ใช่เขาบอกว่าอยากดูว่าปัจจุบันนี้มึงจะบ้าเหมือนแต่ก่อน <laughs> มึงยังจะแบบว่าแมงจอบแบดได้อีกหรือเปล่า
สวัสดีครับแมงจอบ
เอามาเดี๋ยวไปตามเอ็มกันกูสั่งข้าวไว้แล้วเฮ้ยต้องยืมเสื่อบ้านมึงด้วยไวโดเดี๋ยวเอาเสื่อไปนั่งปูกันเหมือนสมัยก่อน
เราแม่ง limited แล้ว
<laughs> limited คือเหี้ยแล้ว เนี่ยทุกวันนี้มันก็พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่คือรถคู่ใจของเขาเวสป้า นี
นี่ส่วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแม่กับมีมูสามมูซีนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันได้เหมือนเดิมนะแต่เสียงแบบหนุ่มๆไปหน่อยโตขึ้นเสียงก็เริ่มหนุ่มนะครับอันนี้คือซูโรโดนะครับผมชื่อในวงการชื่อว่าอะไร
แบ็คฮอก
นี่เหยี่ยวดำ
นี่ฟิวเจอร์แก๊ง
อย่ามาพิมพ์อย่ามาพงอย่าไม่ตรงอย่ามาโนไอ้ศาสตร์ย่อแล้วกูจะมาปิ๊บแล้วก็ปิ๊บออนโตแล้วก็อยู่บ้านเจ้าโกนมาคอนโดแล้วกูขี่เอเวอเรสต์แต่ไม่ได้ขับแลมโบไว้เมื่อกี้ปิ้นมาแล้วเมื่อกี้มึงแยมโลไอ้คุย
เหยี่ยวดำแบ็คฮอคอันนี้เป็น the rapper อยู่นะครับเฮ้ยเสื้อของมึงนี่เขาเรียกว่านี่เนี่ยสปุกนิกนะเนี่ย
อะไรสมนิกร้อง
ใช่เนี่ยสปุกนิกมันเขาเรียกว่ามันเป็น
อาบิยองกุ๊กกุ๊ก
จานดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ได้ขึ้นไปบนอวกาศกูอย่างชอบไปเดี๋ยวไปตามไอเอ็มนะครับผมอีกคนหนึ่งก็ในฟิวเจอร์แก๊งเหมือนกันนี่แหละไปตามมากินข้าวกัน
ปิดดูกัน
ไอ้คิดร้อนชิบหายเลยว่ะไป ตอนนี้มีเพลงอะไรใหม่วะ
ยัง
กำลังแบบอยู่ในช่วงการเขียนเพลงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะแม่สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรอเอ็มครับผม
เอ็ม ทำไอ้นั่นผมมันอยู่
แต่งผม
แต่งผม
ไอ้นี่เขาต้องเนี้ยบตลอดนี่คือบ้านที่แบบว่าเมื่อในอดีตที่เรามาเต้นบ้าบอกันหายยัง หายเนี่ย
ถ่ายแล้ว
มา
เก็บของมาเต็มหมดเดี๋ยวข้ามมาก่อน
ครับผมแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
โหพอเข้ามาแล้วรู้สึกเล็ก
เข้ามาแบบเต็มไปหมดของทั้งนั้น
สมัยก่อนยังดูแบบใหญ่ๆอยู่สวัสดีครับ ไอ้นี่ไงพ่อเมื่อวานผมถ่ายคลิปลงไปในโซเชียล
อ่า
ถ่ายแบบว่าสมัยก่อนที่ผมมาเต้นกันตรงเนี้ย
อ่า
มายืนเต้นกันเลยแล้วคนชอบมาก
ล่ะ
เขาบอกว่ามันบ้ากันมาก
อ่า
วันนี้ก็เลยแบบจะรวมตัวกันไปกินข้าวกัน
เก็บของมาจากร้านไงแล้วทีนี้ไม่รู้จะไว้ไหนไว้เต็มบ้านเต็มช่องหมดเลยนะ
อ๋อครับ แล้วปิดไหมครับพ่อร้าน
ปิดไปแล้ว
ปิดเลย
ปิดร้านไปแล้ว
โอ้อันนี้เนี่ยที่เดิมเลยเนี่ยโด
นะ
ชิงร้อยชิงล้านวันที่7ช่อง7
จริงนอนจริงนานมาที่7ช่อง7จริงตุ้มสี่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 ตุ้มวันอังคารโยโอ้
ไอ้เหี้ยมุมนี้เลย ไอ้เหี้ยมันเดิมทุกอย่างเมื่อก่อนที่นี่จะเป็นที่เล่นซ่อนแอบเมื่อก่อนจะมีของเยอะแล้วก็ข้างๆบ้านก็จะมีห้องด้วยไหมพ่อ
ใช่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 
นั่นแหละเอาเล่นซ่อนแอบข้างในนั้น
แต่ว่ามันเป็นนั่นไงเป็นไอ้ที่ไว้ของ
เขาเรื่องรายการตลกเนี่ย
เดี๋ยวเป็นตลกได้ใส่พุกตลกได้
ไอ้นี่ก็น่าตลก อ๋อที่ถ่ายอยู่เหรอ
รายการตลกเนี่ย
ถ่ายอยู่
เอาละ
กินข้าวกัน
ไปที่ไหนอ่ะอ๋อ
ผมซื้อต้อง
อ๋อถ่ายไปด้วย
ใช่
เออ
ส้มตำเอาไว้
ถ่ายอย่างนี้แหละมันไม่ลงทุนเยอะหรอก
เอาพ่อไม่รู้ว่าถ่ายไม่รู้ว่านี่คือกล้อง <laughs> เป็นธรรมชาติดิ ทำไมต้อง600-800โด
กูรถล้มมาไง
ทำไม
ติดครับติด
อ๋อนี่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ไม่มี
ไปเนี่ยบ้านเราก็อยู่แถวนี้กันนะอยู่ข้างๆกันหมด
เออ
นี่ AO จางจุ้งกูทำมาแล้วเมื่อเช้าไปดูที่โรงงาน
เออว่าจะขอกินอยู่
ไฟไหม้หมดเลยไฟไหม้โรงงาน
ทำไมอ่ะ
ไฟฟ้าลัดวงจรแล้วมันเป็นกระท่อมบ้านสวนนะบ้านพ่อเจี๊ยบจักรินไหม้ข้างหลังเลย
แล้วอันนี้เอาไงต่อ
หมดเนื้อหมดตัวเลยอันนี้ก็เจ๊งไปก่อนแต่ว่า
ไปก่อน
ขายเขาเรียกว่าขายไป2ล็อตแล้วก็ได้แหละแต่ทำต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้เครื่องปั่นน้ำมันเจ๊งหมดเลยเอามาเข้าเรื่องดีกว่าหลังจากที่คลิปล่าสุดที่กูลงไปก็คือเปิดคลิปให้ดูกันเปิดคลิปเก่าๆให้ดูกันมัน
คลิปมึงตอนเด็กหรือคลิปไอโดตอนบ้า ไปรื้อจากคอม Windows Me ผมนะฮะแล้วเอามา
เป็นคอม
คอมเก่าอะ
Windows Me อ่ะ
เออ Windows Me Windows Me เพิ่งเปลี่ยนเป็น
แล้ว
XP
เขาอยากรู้ว่ามึงยังบ้ากันได้เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ปัจจุบันทำอะไรครับคุณเอ็มครับผมตอนนี้
วันตอนนี้เป็นครีเอทีฟอยู่ช่องข้าวสารมีเดียครับ
ข้าวสารมีเดีย
ครับ
คืออะไรวะ
ข้าวสารมีเดียก็เป็นแบบว่าเป็นค่ายย่อยของบริษัทข้าวสารอีกทีหนึ่งข้าวสารก็จะมีข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ข้าวสารบีทข้าวสารซาวอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยนี่จะบอกก่อนว่าเอ็มแม่งทำงานเบื้องหลังมาเยอะมากบริษัทฮาก็ทำอะไรอีกโชมีเดอะมันนี่
ราคาทำครับ ทำจิต ชุมยามันนี่ซีซั่น1
อะไรอีก
แล้วก็ GMM25 พวกละคร ตอนลายหงส์อะไรพวกนี้
โอ้เป็นไงอยู่เบื้องหลังมาแล้วนะครับจนแบบแสบหลังกันหมดแล้ว
ฮะ เออ
เลยตักกาวก้าวสู่เบื้องหน้าการมาทำเพลงเปิดค่ายเพลงที่จะค่ายว่า
ใช่ ใช่ เออ สคอตเรคคอร์ด
สกอร์เรคคอร์ด
มีศิลปินชั้นนำอย่างอาร์มโอฮาน่า
ดี <laughs> ไปตามฟังกันได้ทำมาหลายเพลงนะทำคู่กัน3คนเนี้ย
ใช่ครับกัน 3 คน
แต่ที่ปังสุดก็คือรังสิตแดน
เราคือแดน
ตอนนี้กี่วิวแล้ววะ
6.4 ล้าน
โอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ยเด็กกระจอกของเรายังทำเพลงได้ขนาดนี้ ไอโดปัจจุบัน
ขายของอยู่ขายของอยู่ฮะ
ขายอะไรมึงพูดไปเลยแรปเปอร์ทุกคนเดี๋ยวก็ฟังนะครับผมแรปเปอร์ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าขายแบบว่า
ขายไอ้นี่
ขายสร้อยแบบฮิปฮอปขายหมวกขายเสื้อผ้าโดขายอะไรครับ
วัตถุมงคลครับ
<laughs> หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยครับผม
ไอ้นี่มันคือเซียนหลวงพ่อรวยนะเว้ย
อ่า
รู้หมดน้ำอะไรมีมันตอนอธิบายได้มีอะไรบ้าง
เหรียญเลดแหวนสร้อยข้อมือ
<laughs> รู้หมด
ตะกรุด
<laughs> ตื่นตี 5ไปวัดเพื่อจะไปต่อคิวเอามาเป็นรุ่นแรก
เอออุ้ย เอ้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงแต่แบบมีกิน มีกิน
<laughs> พออยู่พอกิน
อ๋อ
ว่างจากการเขียนเพลง
อ่า
ก็ไปขายเหรียญพ่อรวย
อ่า
เลททุกอย่างมีหมด
มี
ที่แรกกูงงว่าการขายเหรียญพ่อรวยแม่งทำยังไงแบบว่าพระอ่านนี่วะใครเป็นคนตั้งราคาว่าต้องเท่านี้ต้องกี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่มีราคากลาง
ไม่มันก็ตั้งเองไงปกติอะ
เหรอ
เออตั้งเอง
ราคาตลาดขาย200
สมมุติ
เออ
อ่า
มันโดขาย500
อ๋อ
แล้วบอกว่ารับมา450
กูไปขายอาร์มต่อ1,000
มันอยู่ที่คนเขาเรียกว่าศรัทธาใช่ไหมมันมีตัวมันมีเลขด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าเลขปัก
เลขโค้ดเหรียญ
เลขโค้ด
ชอบเลขนี้เลขนี้อะไรว่าไป
มันเคยแพงขายแพงสุดเท่าไหร่
40,000เช่ามา50,000ขายไป90,000โอ้โหสะดุ้งไอ้เก้
เย้ ขายไป90,000กันเลยวะ
อ่าสมมติวันนี้ตอนเย็น
นี่ลูกค้ารู้ความจริงแล้วนะฮะเนี่ย
อ่
มันเป็นการปั่น
เป็นการอันนี้มันเขาไม่ได้ดูหรอก
เป็นปกติเป็นปกติ ซื้อมา50,000 ขายออกไป90,000
อ่า ขายวันนี้แหละตอนเย็นเช้ามาลูกค้าโทรมาแล้วฮัลโหลเนี่ยพอดีผมอยู่พระประแดงนะครับ
เออ เออ
เดี๋ยวประมาณสัก9 โมงอะครับเดี๋ยวผมไปเอานะครับ
เออ
ยังไม่ถึง9 โมงเลยเนี่ยพี่ผมจะถึงแล้วนะครับเย้เที่ยวโอ้ยเฮียกูได้ตังค์แล้ว
เออ
นั่นก็เป็นแบบยังไงอะแบบเขาเรียกว่าอะไร
แต่จริงแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าเข้ามาขายไป
ของการปั่นราคาใช่ถ้ามากันไปอยู่ที่ศรัทธาเขาอาจจะตรงชอบตัวเลขนี้เลขปักอะไรตรงนี้ใช่ไหมราคาจะแตกต่างกันไปไอ้เหี้ยเจ๋งมากมันทำได้หมดเลยนะเว้ยเอ็ม
เออ
พวกอะไรวะมัดมัดข้อมือใส่ตะกรุดใส่อะไรอย่างเงี้ย
ข้อมือ
อ่า
ใช้ตีนมัดอย่างเงี้ยปึ๊ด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 ใช่ป่ะ
เอ อ
เอาอย่างนี้ผูกไว้กับโต๊ะแล้ว
อันผูกกับโต๊ะเอา นั่นมันไอ้นี่มันแบบไอ้พลาสติกไป
เอาลูก อันนี้คือความเป็นมานะครับผมตั้งแต่เด็กๆมาจนแก่ทุกวันนี้อายุ30กันอยู่แล้วมึง30แล้วเด็ก
เฮ้ยปีนี้29 29
อ๋อ อยู่จนแก่แล้ว
เจะ 30 แล้วเลข3แล้วอะ
แก่คนเดียว แก่คนเดียว
เนี่ยตอนเด็กก็อยู่ข้างบ้านกันวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี้
ใช่
ทะเลาะกันบ้างต่อยกันบ้างเหี้ยอะไรกันบ้างหมดตัวหมดนะครับผมทุกคนก็ย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองทำวันนี้กูสั่งส้มตำมานั่งแดกกันย้อนวันๆกันนิดนึงไม่แต่ว่าเป็นการสั่งแบบปัจจุบันแล้วคือการสั่งแอปแต่เมื่อก่อนนี่ป้ากุหลาบตาหำจะขี่มา
เมื่อก่อนนี้ตาหำ
เออ
ตำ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 ก็โบกกินกัน
เมื่อก่อนมีป้าช่อด้วย
ไอชอบไอชอบโอเคมาเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันนะผมมีอะไรเยอะเลยที่จะคุยกัน
ช่อ
มาครับผมวันนี้กับข้าวกับปลามาแดกแล้วนะครับ โอ้โหร้านนี้มันโหดจริงว่ะมีคนคอมเมนต์ว่าที่มึงถ่ายไปตอนเด็กๆอ่ะมึงบ้าจริงหรือว่ามึงแบบพยายามเล่นหรือยังไงวะ
เออมึง acting เปล่า
acting หรือยังไง
acting หรือเปล่า
หรือ
เฮ้ยมึงโอ้โหมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย
ไม่ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงเว้ยแบบ
อารมณ์เดียวกับเสียงไม่เพื่อนก็ทำอย่างนี้ เสียงเดียวกันเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
แต่จริงแล้วอ่ะไอตอนนั้นน่ะคือแบบว่าคลิปมันหลังนั้นเรามีคลิปแรกมาได้นะเต้นกันนั่นแหละนะน่าจะเป็นคลิปแรกๆยืนเต้นกันบ้าบอชิบหายเดี๋ยวมีคลิปเบสอีกคนนึงเบสอยู่วะเบสไปไหนวะวันนี้มันไปไหนวะ
อยู่บ้านมั้งอยู่ปะเอออยู่ดิเบสกินขนมจืดอะ
ตายแล้วดีไง อยู่ปะอยู่บ้านนะเดี๋ยวกูไปตามแม่งก่อนไอ้เบสกินนมจืดแต่หลายคนถามว่าไอ้เบสคือใครและในรูปมันนะ
เบสขับรถจักรยานยนต์
ในรูปมันอ่ะกูเหมือนพ่อมันอ่ะพอมาดูปัจจุบันนี้มาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน นี่เบสบ้านอยู่ตรงข้ามเลยไอ้เบสเบสอยู่ป่ะพี่เบนไอ้เบสอยู่ป่ะ
น่าอยู่มั้งเดี๋ยวไปเรียกมัน
ได้ครับฝากทีครับมาโอ้โหไอ้สัตว์มึงทำที่อะไรกันหน้ามันอ่ะ
ทำไม
ไปกินบ้านกูไปนั่งกินข้าวบ้านกูนี่คือไอ้เบสนะครับทุกคนกูเอาคลิปสมัยก่อนของพวกเราอะไปลงมึงไปทำเหี้ยอะไรกันหน้ามาปะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นะ โอ้ยเอ็ม
มึงดูหน้ามัน เป็นมาโลนเลยอะ
ลูบี้ลูบี้
ไอ้เหี้ยเป็นโพสมาโลนเลยไอ้สัตว์
อ๋อกูมากินข้าวเลย
เออ
เอามึงนอนอยู่เมื่อกี้
เหลือข้าวเฮ้ยมึงถอดได้มึงถอดได้มึงสักไหนแล้วเนี่ย
เออโชว์
ดูได้ดูหัวมึงดิไอ้เหี้ย มึงดูไหมรูปที่กูให้ชาวเด็กเขาดูเนี่ยกับตอนนี้เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะไอ้สัส
ยิ่งกว่าไฮฮอตอีกนะเนี่ยบอกเลยนี่มีที่เล็งหัวด้วยนี่โตมากับเคาน์เตอร์แน่นอนเป็นนี่
โอ้โห
เคาน์เตอร์
เอาแต่ข้าวก่อนค่อยว่ากันดูไอ้ที่เดียวเหมือนเดิมเลย ไม่สักไม่เหี้ยอะไรกลัวเจ็บไอ้เหี้ยเมื่อก่อนบ้าบออยู่ไอ้เหี้ยอันนี้ไอ้เนี่ยนิ่งๆแต่ดูดินะไอ้นี่บ้าๆเนี่ยแม่งแต่ละคนไอ้สัตว์
ยังอยู่ของเตยอะ
โดฮองเตย
มาเด็กข้าวเด็กข้าว มีบางคอมเมนต์เขาถามว่าตอนที่เราถ่ายคลิปเต้นกันบ้าๆบอๆเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรมันมีความคิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีโซเชียลนึกออกไหม
ใช่
ยังไม่มี TikTok ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วเรา
ไฮไฟอยู่ไฮไฟ
อยู่ไฮไฟแล้วเราไปคิดเต้นได้ยังไงวะเราอยู่ดีเราเต้นได้ไงวะ
มันน่าจะมาจากสมัยนั้นตลกมันชอบเป็นแบบว่าตึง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 
อ๋อโยน
โยน คนหัวหมออะไรอย่างเงี้ยมันเล่น ก็เราก็ดูแล้วก็ทำ
แล้วโทรศัพท์ก็แต่ว่าเพิ่งจะมีวิดีโอเห่อกันเพิ่งถ่ายวิดีโอได้เห่อกันเมื่อก่อนมีแบบว่ากด stop ปุ๊บหยุดปุ๊บของหายปุ๊บมายากล ตัดต่อผ่านโทรศัพท์ไอ้เหี้ยสมัยก่อนแล้วทำไมมึงถึงพูดคำว่าเบสกินนมจืด
เฮ้ยร้านอยู่หน้าบ้านนี่ไง
แบกนมจืด
กิน
ทำไม
อะไรวะ
เบสต้องลอยกระทง
แบดลอยกระทง
วันลอยกระทงว่าวันนั้น
มึงมั่วไปหมดเลย เบสยูโดด้วยยูโด
แบดยูโด
นึกจะพูดเหี้ยอะไรก็พูดไอ้สัตว์
เบสขี่รถจักรยานยนต์
แบดขี่รถจักรยานยนต์
มันเหมือนมันมั่วนะฮะแต่ที่มันพูดมันจำได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดไอ้เหี้ยกูก็นั่งดูจนกูจำได้นะเว้ยโดองบากอะกูจำได้ทุกคำเลย
จะเก็บสายควางสะบัดหน้าแล้วมาตูนปลดควาง
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงไม่ใช่เลย รูปมึงกับกูเหมือนพ่อมึงอะตอนนั้นอะไอ้สัตว์ดูตอนนี้เนี่ย
แล้วใส่ชุดอุลตร้าแมน
มึงเก็บกดเหี้ยอะไรกับมึงเนี่ยแต่ดูมือดิโอ้โหไอ้เหี้ย
จริงนะฮะถ้าแบบลองปิดรอยสักดูอะหน้ามันเด็กเหมือนเดิมนะจริง
มาก็เด็กเหมือนเดิม
เนี่ยหน้ามันเด็กเหมือนเดิมเราไม่มีรอยสัก
แม่งโหดมากในตัวนี่คือสะอาดสะอายเลยป่ะ ในตัวไม่ลองเปิดพุงเนี่ย เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดิม อย่างก็ไม่มี
หลังไม่มีออกแขนหมดพี่ทรงพี่สาวไม่กลัวชิบหายแล้วเนี่ย
พี่สาวหน่อยแม่นะ
แม่เห็นยังเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ไม่เห็นด้วยเอาละ
โอ้โห ของจริงนะของจริง
กูเนี่ยแค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย ร้องเลยเนี่ย เสร็จแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ แล้วกูกลัว
เอ้าพวกคนเขาถามหามึงตอนถ่ายรูปอ่ะ
มีคนถามหากูด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่มึงที่กูเดินนอนอย่างเงี้ยแล้วมึงก็อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
กลับไปทำท่านั้นได้ไหม
เออรูปเป็นไงวะนี่
ที่หน้ามึงเหมือน
กูอยู่อย่างงี้กูอยู่อย่างงี้
รูปไหนวะ
ไอ้โดนเดี๋ยว
หน้ามึงหงอยๆอ่ะ
หายัง
กูอยู่อย่างงี้
ชุดอุลตร้าแมนอ่ะแล้วมึงถ่ายไก่อาร์มบนโซฟาบ้านกูสีแดงอ่ะ
นี่ แล้วมึงก็มองลงพื้น
เอออย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยดูทุกวันนี้สัตว์เมื่อก่อนนะกูสูงกว่ามึงทุกคนไอ้เหี้ยบอกไว้เลย
มึงอวดตอนเด็กเลยนะ
แม่งตันไอ้เหี้ยแม่งโตมาแล้วตันจริงๆกูจะได้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตัวยังเป็ด
ก็เบกินนมจืดไงมึงกินเบียร์ตั้งแต่ม.ต้นเลย
เออว่ะ
เดี๋ยวกินนมจืด
เฮ้ยกูนมจืดนี่ว่ะ กูเด็กเบียร์มาตั้งแต่เด็ก อ้าวโอเคนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ได้เห็นกันหมดแล้วหน้าค่าตาไอดอลวัดมอยจอยคะเนียงเฮ้ยไอ้คำนี้ก็กลายเป็นเพลงนี่หว่า
มันจะแทงไปด้วยวะ
ใช่ไหม
ก็ใช่ไง
มันบอกอยู่มันจะทำเพลงนี้ก็บอกมันพูดอะไร
ก็มันพูดที่ก่อร้านตอนถ่าย MV แม่คุณมึงอ่ะ
เออ
มันไม่ได้ร้องจังหวะนี้มันร้องวัดตมอยจอยคนนี้ยืนเทียงกับคนขายทั่วมันร้องงี้มันร้องจังหวะนี้ก่อน
ตอนนี้กลายเป็นเพลงคนไหนทั่ว
กูก็เลยมาเปลี่ยนให้มันเข้ากับเพลง
วัดตะมอยเดจอยคะเนียงยืนเทียงกับคนขายตัวหูวัดตะมอยเดจอยคะเนียงยืนเทียงกับคนขายตัวฮ่า
มันฝากผลงานไหมอยากฝากผลงานไหม
นะฮะก็ติดตามกันได้ใน Facebook YouTube มีเพลงเก่าๆไปฟังกันได้
เอามีด้วยเหรอ
เพลงเก่าๆไงอะไรนะไอ้น่ะไปฟัง
โอ้ยเพลงตัวเองเพลงตัวเองปะเนี่ย
ไป search เอาไงไป search เอา
มองตัวเอง
มองตัวเองก่อน
มองเตียงกล่องเหรอ มองเหี้ยไปกล่องเลยอะสายนมเหมือนไอ้สัตว์
มองตัวเองกล่อง
เอาผลงานของมึง
ครับก็มีช่อง Scott Record นะครับก็ติดตามเพลง Emily Back นะครับแล้วก็ Future Gang นะครับถ้ายังมีเพลงทำต่อเดี๋ยวก็ลงช่องนี้แน่นอนครับ
ครับผมมีอะไรฝากไหมมึงอ่ะ
ไม่มีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวไงให้มันสะอาดสะอ้านหน่อย
ถ้าอยากสักก็เพื่อนผมได้นะ
ฝากให้เพื่อนไป นี่ก็คือเพื่อนสมัยก่อนนะคบกันมา 20 ปีได้มั้ง
19เลย
19 ปี 20 ปีผ่านมาด้วยกันเยอะแยะมากมายผมทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองทำงานของตัวเองไปนะครับผมโอเคเพื่อนมีไว้ก็ดีนะเวลาแบบว่าเหงาเศร้าๆมาหากันได้นะครับอย่าลืมกันนะครับโอเคผมขอบคุณมากดูจบคลิปนะครับผมตรงนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บิว